เอ ศุภชัยเล่าไม่กั๊กกว่าจะปั้นนักร้องคนนี้จนดังได้ปลุกปั้นนักแสดงจนได้มาเป็นซูเปอร์สตาร์มีชื่อเสียงโด่งดังหลายต่อหลายคนค่ะเอ ศุภชัยตอนนี้มีเด็กในสังกัดมากถึง100 คนล่าสุดนี้ก็มาร่วมเป็นแขกรับเชิญในรายการรถวิวาห์ EP 13 นะคะทางช่อง YouTube ของแจ๊สปุ๊กนิกปาปิยากุ๊กกุ๊กค่ะโดยแจ๊สเองก็ชวนภรรยาอย่างคุณแจงมาเป็นพิธีกรมาร่วมโดยในหนึ่งช่วงรายการนะคะคุณเอได้เล่าถึงการเข้าสู่อาชีพนักปั้นหรือผู้จัดการให้เราฟังว่าตัวเธอนั้นมีเด็กในสังกัดเยอะพาเข้าวงการมาแล้วหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือนักร้องนักแสดงอย่างหนุ่มกันนภัทรอินใจเอื้อที่โด่งดังจากการเป็นแชมป์เดอะสตาร์คนที่ 6 ของเมืองไทยน้อยคนจะรู้จักว่าพี่เอคือคนแรกที่พาก้าวเข้าสู่วงการของการประกวดร้องเพลงเอเล่าว่าอย่างกันเนี่ยเราเองก็เข้ามาพาเขาเข้าสู่วงการนะประกวดเดอะสตาร์ปีแรกไม่ได้พี่เอก็บอกเอ้ยลองมาเวทีนี้ปุ๊บเรามารับเครื่องขึ้นเครื่องเลยพาไปเกาหลีเลยทุบหน้าในตอนนั้นเลยนะคือพี่เอเนี่ยพยายามเอาชนะให้ได้ตอนนั้นฉันก็พาไปเลยพาเข้าห้องผ่าตัดเลยคือสู้มากแล้วก็หลังจากนั้นพิธีกรก็ถามต่อพาไปเราก็ต้อง support ด้วยใช่ไหมเจ้าตัวตอบว่า support กะทุกอย่างในตอนนั้นเงินก็ไม่ค่อยมีเลยต้องแอบไปเอาเสื้อผ้ามาริโอมาให้ใส่ขึ้นเวทีเดอะสตาร์จนนั้นมาริโอมาถามว่าเสื้อหายไปไหนเราก็ต้องบอกว่าอ๋อเสื้อตัวนั้นเนี่ยเอาไปให้ใส่อยู่บนเวทีไปให้กันใส่เรียกได้ว่าทุ่มเทมากกับการปั้นเด็กให้เป็นดาราศิลปินของพี่เอถือว่ายากมากๆกว่าจะมีวันนี้ละค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณเอในการสร้างสรรค์และก็หานักแสดงที่ดีในการมาประดับวงการต่อไปค่ะ